เราจะคอยดูน้ำหน้าอีหยวกเน่าในคดีใหญ่ที่ผ่านมามันให้การเท็จล้วนๆอันนี้ ชุดนี้มีหลักฐานแล้วก็ถามต่อหน้าศาลมันจะ ขาด ขาสั่นเยี่ยวลาดหรือเปล่า พี่รัศมี ทนายชุดนี้ จะไม่มีการสืบแล้วนะคะ ชั้นฎีกานี้จะไม่มีการสืบแล้วนะคะจะต่อสู้จะว่ากันด้วย เอกสาร
เอกสาร
ค่ะจะไม่มีการเรียกตัวหรือว่าเบิกตัว
เรียกตัวพยานอะไรเข้าไปอยู่แล้ว
เบิกตัวอะไรพวกนี้อีกแล้วนะคะ
เราจะสู้กันด้วยเอกสาร
มันบ่มีการขึ้นไปเบิกความอหย่างจังซี่แล้ว
ใช่
มันจะเป็นในเรื่องของการต่อสู้ในเรื่องของเอกสารแล้วก็หลักฐานที่ต่อสู้กันมาในชั้นต้นแล้วก็ชั้นอุทธรณ์นะคะมันสิบ่ได้แม่นได้สิต้องเบิกตัวขึ้นไปให้ศาลอันซักหรือว่าให้อันทนายอันอีกฝ่ายซัก หรือว่าซักค้านจังซี่มันบ่มีอีกแล้วนะจ๊ะ นะตรงนี้มันอยู่ที่หลักฐาน คือ ตั้งแต่ศาลตั้งต้นเนาะ ในการต่อสู้นะคะ ค่ะ คอมเมนต์มาทำไมอ่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะพี่จำนงนะคะตรงนี้นะคะ ในการที่มีทนายท่านใหม่ที่มารับผิดชอบนะคะรู้สึกว่าจะ เปิดเผยชื่อแล้วเนาะเปิดเผยชื่อแล้วนะคะแล้วก็ <coughs> หลายๆคนก็
รู้จักแล้วเนาะ
รู้จักกันมาแล้วเนาะ ว่าเป็นท่านไหนอะไรยังไงแต่ว่า <coughs> ความ การวิเคราะห์ของพอลลี่ คิดว่า ไม่ใช่แค่สองท่านที่เปิดเผยชื่อ แค่นี้นะคะ เคยได้ยิน แม่นางเอก ของเราเคยพูดถึงเรื่องการ ต่อสู้ในชั้นฎีกาว่า เป็นทีมเป็นคณะ
อืม
หลายท่านมากๆที่มีการช่วยกันในการ ดำเนินการในเรื่องการเขียน ฎีกาแล้วก็มีการช่วยกันในเรื่องของการหาข้อมูลหาหลักฐานเพื่อที่จะมา เขียนฎีกาต่อสู้เนาะ คิดว่าการที่เปิดเผยรายชื่อแค่2รายชื่อคือจะมีทนาย ที่เคยอยู่ในชุดเดิมชุดทนายชุดเดิมที่เคยรับผิดชอบชั้นต้นกับอุทธรณ์มามีหนึ่งท่านใช่ไหมคะแล้วก็มีทนายท่านใหม่นี้อีกหนึ่งท่านนี้คือ ที่เปิดเผยเนาะที่เปิดเผยนะคะ คิดว่า น่าจะเป็น เพียง เขาเรียกอะไรนะทนายที่ถูกแต่งตั้งเพื่อรับผิดชอบในการฎีกาแต่ว่าอันจริงๆแล้วการทำงาน ป้าเปิดตัวให้ค่ะ ไม่ นะคะ แต่การทำงานน่าจะเป็นคณะ เขาเรียกว่าคณะเลยทีมเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราก็เคยได้ยินหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ที่มีการวิเคราะห์ในเรื่องของใครเป็นทนายในการฎีกาใช่ไหม ก่อนหน้านี้นะคะ คือท่านทนายรัชพลก็เคยพูดนะว่าคนที่มารับผิดชอบในส่วนของการในชั้นฎีกาเนี่ย เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ มีความรู้มาก เป็นคนที่น่าเกรงขามนู่นนี่นั่น และหลังจากที่มีการ แล้วก็มีการถูกเชิญเข้าทำร่วมงานด้วยเหมือนกันใช่ไหม ค่ะ ต่อไปสู้กันด้วยกระดาษ เขาว่าจะเขียนแก้ว่ายังไงให้ศาลพิจารณา ใช่ค่ะ แล้วก็ทนายเป็นเขตแต่ละคนแต่ละท่านเอาที่ถนัดของตัวเองหลายๆทางหลายๆส่วน แต่ส่วนที่แต่ละคนรอบรู้มาจับมือช่วยกัน เราฟังเราก็อุ่นใจแล้ว ใช่ค่ะพี่รัศมีเนาะ มันสิเป็นประมาณนั้นแหละ แบบว่าไผมีความชำนาญเรื่องไหนเรื่องใด อาจจะเป็นว่าชำนาญเรื่องอันนิติวิทยาศาสตร์ ชำนาญเรื่องอันอิหยังล่ะ มันก็แยกกันไปเนาะ เพราะว่าในเรื่องของการฎีกานี่ คือจะฎีกาทุกเรื่องที่มีการลงโทษนะ ในเรื่องของไทม์ไลน์ ในเรื่องของเส้นผม ในเรื่องของอิหยังล่ะ ตัวตุ๊กตา จังซี่นะแม่ ก็สิเอา สวัสดีค่ะพี่น้ำนิ่งนะคะ ก็จะใช้หลายๆคนหลายๆท่านนะ รวมมือ อันนี้คือไม่ต้องเชื่อข้อยทั้งหมดเด้อ ไม่ต้องเชื่อหนูทั้งหมดนะ <laughs> เพราะว่าหนูก็เดาเหมือนกัน <laughs> เดาเอาจากสถานการณ์ที่มีการนำเสนอของแม่นางเอก แล้วก็ของอีกหลายๆท่านนะ นะ เฮาก็เดาแหละ เฮาข้อยบ่ฮู้จักหยัง แต่ข้อยมาเว้า วิเคราะห์วิแคะไปจังซั่นล่ะ นะ ค่ะ แต่จะไม่ว่าจะอะไรยังไงเนาะ ไม่ว่าจะอะไรยังไง แต่ว่าพอทนายถูกเปิดตัวแล้วอ่ะ เรายังรู้สึกอุ่นใจเลย จากการที่ไปดูประวัติ ไปดูการทำงาน ไปดูคดีที่เคยสร้างชื่อเสียง คดีที่เคยทำมา แม่นบ่ เขาเรียกว่าอันประวัตินั่นล่ะ เขาเรียกว่าประวัตินั่นแหละ มันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ อุ่นใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อีเศษฝรั่งไม่กล้าแตะนะคะ มันแตะแต่ว่ามันไม่ได้แตะในทางที่เสียหาย เพราะว่าทนายท่านนี้ไม่ได้ชอบกิน ไม่ชอบดื่มน้ำส้ม ไม่ชอบกินน้ำส้ม ไม่ได้มีอะไรที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอะไรที่ ข้อยว่าประวัติเพิ่นดีอะ บ่ได้ด่างพร้อยนะแหม ไม่ได้มีอะไรที่ด่างพร้อยหรือว่าไม่มี <laughs> เออนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถึงไม่กล้าแตะนะ บ่ให้เชื่อแต่ข้อยได้ฟังข้อยกะอุ่นใจ คือกันเด้อแม่น อันแม่เพ็ญศรี แต่หนูว่ามันต้องเป็นจังซี่ล่ะ <laughs> มันต้องเป็นจังซี่หนูเว้านี่ล่ะ นะ ในเรื่องของการต่อสู้นะ หนูคิดว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่จะพลิกมันก็มี มันทำให้เราอุ่นใจขึ้นในฐานะที่เราเชียร์ทางฝั่งนี้เนาะ นะคะ เปอร์เซ็นต์ในการที่จะพลิก มันมีแล้วอ่ะ เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ เพราะว่าดูจากประวัติของการทำงานของท่านแล้ว หลายๆ คดีที่ไม่น่าจะชนะได้ ก็ยังชนะอะนะแหม เออ นะ เพราะว่ามุมมองของท่านน่ะ มันต่างจากมุมมองของทนายความทั่วไป มันคือมัน เออ เขามองแบบลึก เขามองแบบลึกแบบล้ำแบบ เออ ข้อยจักสิว่าใช้คำใด นะ คงเริ่มเขียนเรียงลำดับเรื่องตั้งแต่ต้นอุทธรณ์จนจบ ให้เราเดานะคะ ค่ะ เจ๊เล็กเนาะ จะอย่างไรข้อยก็ยังอยู่ข้างพ่อพระเอก แม่นางเอกอยู่เหมือนเดิมนะคะ เออ ค่ะ นะคะ วันนั้นไม่รู้ อ๋อ ค่ะ คุยกันเนาะ <laughs> ไปอ่าน ใช่ ไปอ่าน ไปอ่านเด้อ คันไผมักอ่านก็ได้ ข้อยก็บอกหลายเทื่อแล้วกับอันพี่เก่านะว่าเวลามานำเสนอน่ะ อันเขียนยาวๆ น่ะ ให้ใช้ AI อ่านให้ฟังโลด แม่นบ่ <laughs> ข้อยไปอ่านน่ะ ได้ครึ่งหนึ่งข้อยก็ เออ เจ็บหัวแล้ว <laughs> เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านไง นะ